มีหน้าไม้มินิตัวใหม่มานำเสนอนะครับ เป็นหน้าไม้ทรงกำคอ CZ ไม้ประดู่นะครับ ลายสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ ผมลายไม้ รางจะเป็นราง X หนาสามมิลนะครับ ใส่ลูกได้ สี่ถึงหก มิลเลยนะครับ แถมอุปกรณ์ครบพร้อมใช้งานเลยนะครับ ตัวนี้ จะมีปีกเหล็กหนาสามมิล ที่ขั้นปีกหนึ่งคู่นะครับ โรลเลอร์หนึ่งคู่ครับผม ยางผูกสำเร็จหนึ่งเส้นครับ กระบอกสาย พี อี หนึ่งกระบอกนะครับ ลูกดอกแถมไปให้เลยครับสองลูกนะครับ ไกเซฟสแตนเลสสตีลอย่างดีครับ รับประกันสามปีไม่มีลั่นเลยนะครับ ตัวนี้ ครอบไกสแตนเลสนะครับ พานท้ายไม้ประดู่สวยๆอย่างนี้เลยครับ บอกเลยครับกระบอกนี้โคตรสวย ยาวรวมๆแค่ร้อยสามสิบนี่เลยครับ ยาวรวมๆร้อยสามสิบเซนเท่านั้นครับ ไปดูรีวิวครับว่าเป็นยังไงบ้างไปนี่เลยครับหน้าไม้กำคอ CZ นะครับ ไม้ประดู่ครับผมพานท้ายตัวนี้ ปกติราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แต่ผมให้ในราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศครับ